สบายดีสำหรับคลิปนี้นี่สิมารีวิวการใส่งานนี่เลยเนาะ iPhone 13 Pro ที่าเขาได้ใส่งานมาตั้งแต่เดือน12เป็นต้นมาเนาะ12 1 2 2เดือนครึ่ง2เดือนครึ่งแล้วเพราะว่าืจอได้มาซื้อรุ่นนี้ในวันที่2ธันวาพอดีถือเป็นวันซาตของเราเลยเนาะอ่ากลับไปซื้อมาเนาะใส่งานมาฮอดปัจจุบันนี้เป็นยังไงการใส่งานนี่มีปัญหาอย่างบบแบตเตอรี่เป็นแนวด ทนบออย่างประมาณนี้๋ยวเขาซืมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรกับการใส้งานโทรศัพท์หน่วยนี้เนาะการตั้งแต่ซื้อมาเนาะการได้เบิรงรีวิวในเบิรงรีวิวมาตั้งแต่การเ,าเปิดตัวของ iPhone เนาะตั้งแต่มือที่มันเปิดตัวแลวการเบิรงในคลิปของทางประเทศเพื่อนบ้านแน่แลวการทางคลิปของต่างประเทศแน่เนาว่าเขาจะใส่เป็นจัางไดกล้องถ่ายรูปเป็นแนวไดแบตเตอรี่ในการใส้งานนาี้ ดนปั่นไ,ได้อย่างประมาณนี้เนาะอันนี้ก็เลยว่าตัดสินใจซื้อเพราะว่าอย่างพาที่ผ่านมาก,ก็เคยใส่ตัวของ i p o o n นอยู่แล้วเนาะก็มักในระบบปฏิบัติการของมันเนะ Android เาะแ d นดรอยท์ก็ใส่คือกันรู้สึกว่ามกมักทั้งสองและทุกทุกระบบนี่มีความแตกต่างแล้วก็กมีคาแรคเตอร์ที่ต่างกัน,กนเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็เลยว่าอาเทใจมาทางของ Apple ก่อน แต่ bon บนีว่านในอนาคตอาจจะเทใจไปทาง Android ก็ว่าได้ <c oughs> เพราะว่าเป็นคนที่แบบมักเปลี่ยนโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลาเนาะแต่ว่าสําหรับการใช้งานตัวนี้นี่แมนประทับใจประทับใจหลายเพราะว่าเป็น iPhone รุ่นีที่ว่าใไซน้าจอโ,โปรโมชั่น1 h ห้อยซาวเฮิร์สมา ที่พันๆมาเนี่ยก็เป็นโจอ0กเฮิร์ส์เนาะซึ่งว่าโจอ0กเฮิร์ของ iPhone นี่มันสมูทอยู่แล้วมันสมูทมันไวมันสะดวกสบายเนาะใส่แล้วก็บโบได้วาซิมีการกระตุกกระตัก,ตกอย่างทางนั่นเลยปาซิซาหน่อยสุดที่จะเห็นความกระตุกเนาะซึ่งว่าเป็นในหนึ่งในพันเครื่องแหละจะถือองไปกับบูฮู้เนาะแต่สำหรับส่วนตัวของใคยเองเนี่ก็แมนแบบใส่แต่เริ่มที่พันมากันรู้สึกประทับใจเนาะเพราะว่ามันก็สมูทแล้ววันนี้มา จอหนึ่งห้อยซาวเฮิร์ตอีกนี่แห้งสมูทขึ้นเป็นคูณสองนะเพราะว่ามันเป็นคล้ายๆมันเป็นโปรโมชั่นมันก็นมีกันอย่างก็แบบไหลตั้งแต่เฮิร์ตหน่อยๆไปฮอดเฮิร์ตสูงๆมาดจ้ามันก็บเหตุการณ์ไส้พลังงานของโทรศัพท์ตัวนี้นี่แบตเตอรี่นี่คงทนทนอิลี่เนาะทนแบบไหนอ่ะครับมาเข้าเรื่องของแบตเตอรี่กันเลยแบตเตอรี่นี่ก็ทนประมาณว่าสักมือหนึ่งใช้ได้เบิดมือแบบอันนี้อิลี่เลยสักมือหนึ่งใช้ได้ เต็มมือเลยเออแล้วก็บ,บ่ได้เป็นคนที่ว่าไส้หน่อยเลยไส้หลายอีกเพราะว่าที่ผ่านมาหันแมนแมนันคันไส้สองหน่วยแล้วก็จะแบ่งไส้สหน่วยน,ะยน,วยนะนั้นแะน่นวยนี้แน่นาะแต่ว่าบาัดนี้ตั้งแต่มาไส้หน่วยนี้เนาะกัเฮ็ดให้ไส้หลายขึ้น <c oughs> เป็นน้ำมันมันจับง่ายถืองา่ายไส้ง่ายประมาณนี้ที่บอกอะแล้วอีกอย่างเลือกรุ่นของอันตัวโปร,โปรโล,ละล,ะละ่าเนาะจะบอกโปรแม็กนะโปรแม็กมันอาจจะใหญ่ไผทีว่ามักใหญ่ๆจอใหญ่ๆเออกว่ากันไปเนาะแต่ว่าอันนี้พอดีจอหกจุดหนึ่ง นิ่าสำหรับโปรนี่มันกับมันกับพอดีสำหับกระทานหักมือไส้มือเดียวก็ได้ละจอมันกับโปดตีน้อยหลายแล้วก็บโปรไนน์หลายเนาะอ่าันนี้กลับขึ้นมาที่แบตเตอรี่ขึ้นคือเก่าเนี่ยเห็นบอกใส่งานอ่ะเห็นว่าเนาะมือหนึ่งกับเสียประมาณสกินออนทามประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดชั่วโมงหรือว่าแปดชั่วโมงคือเมื่อวานนี่กับใส้แบบสกินออนทามแบบเก้าชั่วโมงครึ่งเลยบางมือกับใส้ประมาณสิบสามชั่วโมงเนาะแบบว่าลินตลอดเวลา สกรีนออนท่าก็คือลินตลอดเวลาอันนั้นที่ว่าจอมันติดขึ้นแบบเป็นจอที่ว่าแจ้งขึ้นประมาณนี้นะแล้วก็มีการรินยูทูบแน่วอทแอบแน่อย่างต่างๆมีการแชทเบิ้งเวียกแน่แล้วก็ลินแน่ปนๆกันไปเนาะมันก็สะสมสกรีนออนไทม์มากระเสียอยู่ประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงเก้าชั่วโมงหรือสิบแปดชั่วโมงแล้วแต่แต่ละมือที่ว่าใส่งานเนาะฟังเพลงอย่างไรเรื่อยๆเนาะแล้วก็สักเท่อเดียวเท่อเดียวต่อหนึ่งมือ ออกบ้านประมาณบางมือเนาะออกบ้านประมาณ7จ็ดแปดโมงนะแล้วประมาณ7จ็ดแปดโมงแรงจังได้มาสาักอีกบาทหนึ่งนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นความประทับใจตัวหนึ่งเนาะมันก็มีะระบบปฏิบัติการ iOS นี่มันมัน,มน,มนจัดสรรการใช้พลังงานเนาะได้ดีอันนี้ก็สมเซยอ,อ่ะมาว่าของเรื่องกล้องบันนี้นาะกล้องนี่ก็บบอกให้ว่าเลยเนาะบอกเฮว่าตั้งแต่รุ่นทานมานะ กล้องของ iPhone นี่เป็นเป็นโทนสีระคาคุณภาพอย่างต่างๆที่หลายคนกระโบตินะมันถ่ายออกมาแล้วมันก็เออโอเคใส่งานได้เลยประมาณนะั้นวิดีโอนี่ก็โอ้ถ่ายมาเนี่ยก็บ่ต้องใส่กิมโบ่กันกันสั้นกันอย่างเลยนะเพราะว่ามันมีระบบการสั้นในตัวของมันที่แบบสมูท,สม,ทสมูทหลายนะโฮปถ่ายอย่างต่างๆกันเอามาปรับแต่งหน่อยนึงก็สามารถโพสได้บางคนที่มักแบบเรียวๆเลยก็ บโบต้องแต่งอย่างก็ได้ก็สามารถโพได้เลยเนาะคุณภาพของอแต่ละกล้องแต่ละฮู้ดอย่างต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างประทับใจให้8ดเต็มสิบเนาะเพราะว่าบางฮู้กันมันต้องได้แต่งสีได้หน่อยหนึ่งอะไรไปเนาะแต่บางฮู้ที่บามันแสงพอสีได้สถานการณ์สภาพแวดล้อมได้กับโอเคใส่ได้เลยเนะ <c oughs> าะก็ถือว่าประทับใจแล้วสำหรับเรื่อง เรื่องการใสงานทั่วไปนี่ก็ถือว่าตั้งแต่ซื้อมาตั้งแต่ใสมาในสองเดือนครึ่งนี้นะกับโบได้มีโบได้มีอย่างที่ผิดปกติโบได้มีการข้างโบได้มีการกระตุกโบได้มีการดับเองเปิดเองอย่างโบมีเลยเนาะส่วนหลายก็จะบโบมีเนาะไ่ค่อยเห็นแล้วก็ได้ยินข่าวที่เขาเจ้าว่าหน้าจอมันเบิ้ลแล้วเป็นสีแบบออกบบัวทวนบวบัวอย่างต่างๆเนาะเวลาเวลาที่เห็นเฮ้าอันเปิดแสงสีขาวๆอยู่หน้าจอนีบางจุดมันจะเป็น ซีบวัวีอย่างที่มันบํนเสมอกันนะขิ้นวานาจอบเบิร์ดอย่างประมาณนี้แหละสำหรับรุ่นนี้ที่ใส่มากกับบเห็นเป็นอย่างเนาะกับเได้เป็นอย่างถือหน่วยที่มันดีเนี่ยที่บอกอ่าถ้าหากว่ามันเป็นนี่ยก็ต้องได้กลับคืนไปเข้มอยู่ที่ศูนย์บริการของกจัจจาแหละเนาะ,อ,ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ว่ามาเรามาแซะประสบการณ์ให้เพื่อนๆที่ว่าตัดสินใจอยากจะได้โทรศัพท์หน่วยหนึ่งมาใส่งานเนาะเพราะว่า ก็แล้วแต่ทุกคนที่มีความพอใจที่จะเอาแบบใดเนาะสำหรับรุ่นของ iPhone 13นี่มันก็จะมี13 m i n มภินิไ่รท่วามักในน้อยกับทานฐานขนา13มจัดไปเลยแล้วก็13 13 p า o 13 Pro Max ็เนาะ13กับ13 pro มนี่มันจอซ้ำกันไส้ซ้ำกันขนาดซ้ำกันเลยเนาะอันไพรท่ว่ามักที่ว่ามันเป็นโ r o ขึ้นมาหน่อยนึงก็จัดเป็นโ r o ไัรที่ว่ามักเบสิกทั่วไปก็จัดเป็น13ละล่าแต่ว่า คุณภาพหรือว่าสเปคการใช้งานอย่างต่างๆ,ๆนะสเปคการใช้งานอย่างต่างๆนะนคือกันเลยแทบจะพอแตกต่างองียงต่างแต่ว่าคอ,อบของโปรโมันจะเป็นสแตนเลสเนาะคอบของตัว13ดอลล่ามันจะเป็นอลูมิเนียมแล้วมีความด้านความอย่างแต่ก็มีความงานที่แตกต่างกันเนาะแล้วก็จอของ13กับ13มินิมันจะเป็นจอ60 h z แต่13 pro กับ13 pro max มันจะเป็น โปรโมชั่นหนึ่งห้อยสองเฮิร์ตไทที่บามรกอยากอัปเกรดคือหน่อยนึงกับจัดตัวโปรไททีบาร์โอเควันนี้ติดวันนี้มีปัญหาอีกอย่างมันก็นสมมุติดีคือกันนะก็เอา13มมินียหรือ13ก็ได้เนาะแล้วแต่ความพอใจของไคของเราเนาะก็ตึงเงินเล็กๆน้อยๆเลยน้อยๆขึน้น,นไปเนาะอันนี้ก็เป็นการตลาดของทาง Apple ดอกปะเนาะแต่ว่าแน่นอนเราทุกๆคนที่ว่าใช้งานของอตระกูลของ Apple เนี่ยนะจะเป็น การใช้งานทีดันและก็นทนทานทนทานที่สุดเลยบางคนทีบ่ค่อยมักเปลี่ยนโทรศัพท์นี่ก็โอ้สามปีหปีอัพก็ยังใช้ได้ปกติอยู่ในพวาระบบเข้าเจ้ามันดีเนาะอันนี้ก็ต้องยอมครับอ,อันนี้ก็เป็นการแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนได้รับรู้แล้วก็ประกอบการตัดสินใจนําการพิธีว่ามากทาง iOS Apple สินะก็จัดไปเลยใครที่ว่ามากทาง Android อย่างต่างๆโอ้ก็มนี้มากหลายเลยตอนนี้กัน เปิดตัวออกมาใหม่นะ Galaxy S22 อย่างต่างๆของทางซัมซุงบอเออก็มี Oppo Vivo อย่างต่างๆโอ้มีบัากหลายเลยตามสเปคตามฟังก์ชันแล้วก็ตามงบประมาณที่ว่าเฮามีเนาะก็สามารถไปเลือกปืนกันได้อันนี้ก็คือการแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวที่ว่านำไส้โทรศัพท์ในนี้มีความประทับใจแนวใดเนาะจุดเสียจุดเสียมีน้อยหลายบอกว่า,า,า,าตัวที่ว่ามันดีบายบาย